สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปาย มื้อนี้สาวขอนแก่นได้ แม่นหยังเอา ดอกแคทุ่งพี่น้อง ดอกแคทุ่ง พอดีกลับบ้านมื้อวานนี้เนาะ ก็เลยได้ดอกแคทุ่งมา ถุงละ 20 บาท สามถุง 50 บาท เอามาแกะพี่น้อง เอามาแกะ โอ้ หัวฟู เอามาแกะเอาไส้ออกเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งวิธีขั้นตอนการแกะเนาะ แกะแล้วลวก ลวกไว้กิน ลวกไว้กินกับป่นกับแจ่ว เป็นอาหารแบบว่าขมอำลำเนาะ ผู้เฒ่าผู้แก่มันจะมักขมอำลำ แล้วก็มันก็จะเป็นยาพร้อมเนาะพี่น้อง ชวนให้กินอาหารแซ่บ <laughs> คันเด็กน้อยก็สิขมนั่นแหละ แต่ว่าผู้เฒ่าเพิ่นแซ่บเนาะพี่น้อง มาเบิ่งขั้นตอนเนาะค่ะ สวีดัส สวัสดีค่ะพี่น้อง สาวขอนแก่นกลับบ้าน สาวขอนแก่นกลับบ้านก็เลยได้ดอกแค ช่วงนี้ดอกแคทุ่งพี่น้อง ช่วงใบไม้ผลิเนาะ ใบไม้ผลิ ดอกแคทุ่งบ้านเฮา ดอกแคป่า ลางคนก็เอิ้นดอกแคป่า ลางคนก็เอิ้นดอกแคทุ่ง <coughs> อันสามถุงนี่ 50 บาทพี่น้อง สามถุง 50 บาท มื้อนี้สาวขอนแก่นสิมาแกะ แกะเอาไส้ข้างในมันออกเนาะ ไส้ข้างในมัน มันจะขมๆ พี่น้อง มันจะขมๆ เดี๋ยวแกะต้มไว้ จะกินกับป่นเนาะ มันจะออกขมๆ อำลำ แซ่บพี่น้อง แซ่บ แกะไส้เนาะค่ะพี่น้อง มันจะเฮ็ดให้ขม ถ้าบ่แกะตรงนี้ออก เวลาลวกมันจะขม แต่บางคนก็ชอบ แต่บางคนก็ชอบขมนะคะพี่น้อง ไส้ตัวนี้มันเนาะ เกสร เกสร คนเฒ่าคนแก่เพิ่นจะมักพี่น้อง เพิ่นจะชอบต้มลวก เก็บไว้ได้นานนะคะพี่น้อง เก็บไว้ได้นาน ขมอำลำเนาะ กินกับป่น กับป่นกับแจ่ว พี่น้องบ้านเฮาก็จะกินตามฤดู กินตามมีตามเกิด เป็นยานะคะพี่น้อง เป็นยาเย็น ยาเย็นช่วยย่อย กินหลายๆ เป็นยาระบาย ผู้เฒ่าก็จะ เวลามีป่นมีแจ่วก็จะเก็บมาลวกไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็เก็บมาลวกกิน อยู่นำบ้านเฮาก็จะมีนะพี่น้อง อาจจะแกงพี่น้อง เห็นเพิ่นแกง เพิ่นจะคั้นยานางใส่ มันจะบ่ขมปานใดเนาะ นี่ เดี๋ยวเอาไว้ลวก เดี๋ยวแกะออกหมดก่อนค่ะ แกะออกหมดๆ แล้วเอาไว้ลวก ผู้เฒ่ามักหลาย คนบ่เฒ่าก็มักพี่น้อง แต่เด็กน้อยนี่กินบ่เป็นดอก มันจะขม ถ้าบ่อยากให้ขมหลาย ลวกแล้วก็แช่น้ำไว้นะคะพี่น้อง แช่น้ำไว้ มาดูขั้นตอนการลวกด้วยนะคะ ต้มน้ำเดือดแล้วก็ลวกธรรมดาพี่น้อง ลวกแล้วก็แช่น้ำเย็นนิดนึง น็อกน้ำเย็นไว้ เก็บไว้ในตู้ได้กินนานๆ จ้ะ นกกะเว้าฮ้องหาคู่ กาเว้ากาเว้าอยู่น่ะพี่น้อง เสียงก้องกังวานอยู่ในป่า ฟังเสียงนก เสียงนกอยู่ในป่า จะแกะแล้วเนาะพี่น้อง หลังจากแกะเสร็จแล้ว ค้างน้ำให้เดือด ลวกเลยพี่น้อง ลวก เอาลงลวกเลยจ้า ลวกให้เปื่อยนะคะพี่น้อง ลวกให้นิ่มเปื่อย มันจะกลิ่นออกขมนิดนึงนะคะพี่น้อง จะกลิ่นออกขมๆ กลิ่นออกขม กลิ่นออกหวาน เฮาก็จะสัมผัสกลิ่นได้เนาะ ใส่น้ำตาลลงไปนิดนึงนะคะพี่น้อง มันก็จะช่วยให้ก้านมันสีเขียวเนาะ โอเค ต้มไว้สัก 5 นาที หรือว่าผู้ใดอยากกินเปื่อยๆ ก็ต้มนาน ผู้ใดบ่อยากกินเปื่อยก็ต้มไว้ประมาณ จับเบิ่งก้านมัน ถ้าก้านมันนุ่มก็ยกปลงมาแช่น้ำเนาะพี่น้อง ถ้าบ่แช่น้ำมันจะขมเนาะ มันจะขม ขมหลาย แล้วแต่มักดอกพี่น้องว่าจะเอาขมหลายหรือขมน้อยเนาะ ถ้าผู้มักขมหลายก็ลวกแล้วก็เก็บไว้ได้เลย ลวกกินได้เลย หรือว่าเก็บไว้ก็ได้ ปั้นน้ำออกใส่ตู้ไว้นะคะพี่น้อง แต่คันเฮาบ่อยากขมหลาย มันกินยาก เฮาก็แช่น้ำ โอเค ปล่อยไว้เดือดนิดนึงนะคะ ให้ก้านมันนิ่มก่อน ให้ก้านมันนิ่มก็แสดงว่าเอาได้นะคะพี่น้อง โอเคจ้ะพี่น้อง เห็นบ่ โอ้ย เปื่อยดี เก็บไว้กินนะพี่น้อง เก็บไว้กินกับป่นกับแจ่วบัดนี้ เรียบร้อย ดอกลวก ดอกแค ดอกแคทุ่งพี่น้อง ดอกแคทุ่ง ไปเทน้ำมันออกก่อน ไปเทน้ำออกก่อน น็อกน้ำเย็นค่ะพี่น้อง น็อกน้ำเย็นไว้ ใส่น้ำเย็น โอ้โห กินกับป่นกับแจ่วพี่น้องเอ๋ย แซ่บขนาด ผู้ใดเคยได้กิน บ้านเฮาเคยกินบ่จ้ะ ผู้ใดเคยกินนี่สิแซ่บเด้อพี่น้อง โอเค เฮาปั้นไว้เนาะพี่น้อง ปั้นน้ำออก ใส่ทัปเปอร์แวร์ ใส่อับ ใส่หยังไว้ เอาไว้กินกับป่นกับแจ่วจ้า เก็บไว้กินนานๆ จ้ะพี่น้อง ใส่ตู้เย็นไว้ เก็บไว้กินนานๆ จ้า